พี่น้องจากพี่น้องชาวว่าโหสามลาวเหลือคู่นี้เป็นคู่ชิงชนะเลิศเหลือคู่ชิงชนะเลิศคู่ชิงประวัติศาสตร์สำหรับชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเป็นถ้วยใบใหญ่เป็นถ้วยใบใหญ่ของพี่น้องชาวตำบลพานพร้าวชาวตำบลพานพร้าวใครจะเอาไปคอยซ้ำละถ้วยปีนี้บอกว่าเป็นปีที่สามแล้วจ้ะเป็นปีที่สามแล้วจ้ะระหว่างในนามว่าในนามว่าเรือเจ้าแม่บัวเลยบัวลอยล่องน้ำที่หนึ่งใส่กับเรือเอกชัยนาวาร่องน้ำที่สองใครจะอยู่ใครจะไปตามคนตามตามคนตามด่าคนตามพี่ตามคนตามจี้ขึ้นมาต้องขอดูบานหลบเลยยอมดูก็ยอมนั่งรอดูว่าใครจะไปดูใครจะไปจ่าใครจะไปรู้ว่าง่ายดูตาคนตาพัดตาคนตาน้ำไม่ยอมขอว่าน้ำไม่ยอมขอว่าเข้าหูเข้าตาลืมไปลืมตายแล้วจ้า
เอาแล้วตอนนี้เจ้าแม่บัวลอยอยู่ไหมเนี่ย เปิดแล้วเอาหัวเปิดท้ายส่งทันทีรับกันได้หรือไม่ได้เพราะว่าเกียร์หนึ่งไม่ต้องเกียร์สองไม่ต้องหลังเกียร์สามไม่มีเกียร์สี่ไม่ว่าตัดสายไปออกส่วนเอกชัยนวัฒน์หนีทันทีหนีทันทีสับสับสับหนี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 แล้วเอาแล้วเปิดแล้ว
หรือไม่ได้
หนีไปหนีได้หนีไปเอกชัยนาวาร่องน้ำเงินเปิดภายในแสงหนี เอกชัยนาวา เอกชัยนาวา เจ้าแม่บัวลอย พายเรือ ไม่ทัน
รวดเข้าเส้นชัย ก็เป็นไปตามฟอร์มแล้วครับ เอาตัดสินหน่อย
ครับผม ครับสำหรับผลการแข่งขันเรือคู่ชิงชนะเลิศนะครับระหว่างเรือเจ้าแม่บัวลอยจากตำบลพลสากับเอกชัยนาวาจากตำบลดอนรังผู้ชนะได้แก่เรือเอกชัยนาวา
ครับก็ขอกราบเรียนเชิญครับฝีพายเรือทั้งสองลำนะครับขึ้นเลยครับขึ้นมาบนที่สถานที่รับถ้วยนะครับเชิญหมดเลยครับฝีพายทุกลำนะครับทั้งสี่ลำและที่รับรางวัลนะครับเชิญครับ ครับสายดีนะอาท่านดาวพยา
ครับผม และก็ขอความร่วมมือจากผู้จัดการทีมเรือก็ขอให้นำบรรดาฝีพายทั้งสี่ลำนะครับนะขึ้นมาร่วมนะประกอบพิธีมอบถ้วยรางวัลนะครับที่นะประกอบพิธีกองในการนะด้วย
ครับสำหรับ การบรรยายนะครับให้ความสุข